จริงๆผมมีอยู่2-3ประเด็นเรื่องของกลุ่มยืนหยุดขังนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือผมคิดว่าเรายืนไปเถอะเพื่อที่จะ ประจานความบิดเบี้ยวของกระบวนการยุติธรรมในประเทศนี้นะครับซึ่งนี้มันก็จะเกี่ยวกับคำถามที่มายถามอยู่แล้วนะครับก็คือ ไอ้ สิทธิประกันตัวเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน และการแสดงออกนะครับในเรื่องของการความเห็นความคิดเห็นนะครับทางการเมืองหรือว่าการแสดงออกในเรื่องของ สถาบันนะครับต่างๆนะฮะแล้วคุณก็ไปตีความว่าไม่ใช่สถาบันการเมืองอะไรต่ออะไรไม่รู้ไปเรียน อะไรมาจากไหนนะเรื่องแบบนี้นะครับ ทำไมถึงเห็นกันไปอย่างนั้นได้นะครับก็คือ การยืนหยุด กลุ่มยืนหยุดขังไม่ว่าจะมากจะน้อยมันคือการประจานนะครับ ความบิดเบี้ยวของ ระบบยุติธรรมนะประจานให้เห็นว่าคนที่นั่งอยู่บนยอด ของพีระมิดของอำนาจในประเทศนี้ นะฮะมันใช้อำนาจอย่าง บิดเบี้ยวนะครับอย่างฉ้อฉลอย่างไรนะผมคิดว่าอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ ประการที่สองคือการเรียกร้องให้ ความบิดเบี้ยวนี้จะต้องได้รับการแก้ไข นะครับ <coughs> ผมคิดว่า ตอนนี้เรามีรัฐบาลแล้วนะฮะแล้ว รัฐบาลก็บอกว่าจะทำนู่นทำนี่ในลักษณะที่จะปฏิรูปให้ ประเทศนี้มันก้าวไปข้างหน้านะฮะอยู่ในร่องในรอยของความเป็นประเทศในระบอบที่เป็นประชาธิปไตยนะครับ เรื่องนี้มันจะต้องถูกเอาเข้าไปพูดกันด้วย นะมีการพูดกันถึงกฎหมายนิรโทษกรรมนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้นะโดยคำถามโดยเฉพาะยิ่งคำถามที่มายถามเนี่ยนะครับ เราจะต้องถกเถียงกันว่าจะขีดเส้นยังไงจะครอบคลุม
ค่ะ
ถึงไหนได้บ้าง นะครับในลักษณะที่จะคุ้มครองสิทธิเสรีภาพให้มากที่สุด ดึง ความผิดเหล่านี้ออกมาจาก ความผิดที่ถูกทำให้แบนราบแล้วก็เสมอเหมือนกับเป็นความผิดของอาชญากรรมนะครับทั่วๆไปให้ได้นะผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้ว คงจะต้องมีการเปิดประเด็นเรื่องพวกนี้กันอีกเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นการยืนหยุดขังคือการ
ค่ะ
มีส่วนในการที่จะร่วมเรียกร้องนะครับให้ผู้มีอำนาจนะฮะในยุคปัจจุบันนะครับจะต้องหันมาทำอะไรกับเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
สามนะครับ การยืนหยุดขังทำให้ผู้แสดงออกทางการเมืองนะครับมีที่มีทางมีตัวมีตน
อืม
นะครับ พี่ๆมายืนจะมาทุกวันหรือเมื่อไหร่สะดวกมาผมเองอาจารย์บุญเลิศเองนะครับ เมื่อไหร่สะดวกก็มาบางทีนะฮะก็ชวนพรรคพวกเพื่อนฝูงมากันบ้างนะครับ อาจารย์ธงชัยผมเห็นถ้าอาจารย์ธงชัยอยู่นะครับอาจารย์ธงชัย ทำงาน2ประเทศนะบางทีก็มาอยู่เมืองไทยบ้างอยู่ที่อเมริกาบ้างช่วงที่อยู่ในประเทศไทยอาจารย์มักจะไปค้นคว้าที่ห้องสมุดที่ธรรมศาสตร์ตอนเย็นอาจารย์ก็จะมายืนโดยที่ไม่ต้องไปชักชวนใครเลยผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็คือ
ค่ะ ค่ะ
อยากแสดงออก นะฮะเป็นที่ที่เราสามารถที่จะแสดงตัวตนของเราแสดงจุดยืนของเราได้แล้วพื้นที่แบบเนี้ย จะต้องมี นะครับรัฐจะต้องจัดให้มีนะครับ ตำรวจจะต้องมาดูแลความปลอดภัยนะครับคุณไม่ใช่เป็นคนอนุญาตประชาชนคุณเป็นคนที่หน้าที่คุณจะต้องมาดูแลความปลอดภัยให้เขานะครับอย่าให้เกิด
ค่ะ
ภัยอันตรายอะไรกับคนที่มาแสดงออกทางการเมืองนะครับเพราะฉะนั้น ผมกำลังนึกถึงอย่างเช่น ใน ประเทศเกาหลีนะครับเกาหลีใต้นะครับ
ค่ะ
มันจะมีผู้หญิงนะครับอยู่กลุ่มหนึ่งเล็กๆแล้วบางทีอาจจะมีแค่คนสองคนเท่านั้นเองที่ เป็น Comfort Women นะครับในช่วงสงครามแล้วมาประท้วงญี่ปุ่นอยู่หน้าสถานทูตญี่ปุ่น ทุกเมื่อเชื่อวันอยู่กลุ่มเล็กๆหรือไม่ก็คนสองคนเท่านั้นเขาก็แสดงออกจนกระทั่ง ในสุดอย่างน้อยที่สุดคุณจะต้องตั้งอนุสาวรีย์อะไรบางอย่างเพื่อที่จะรับรู้ถึงอาชญากรรมอันนี้นะฮะที่
ค่ะ
ญี่ปุ่นเคยก่อกับ ผู้หญิงเกาหลีใต้นะครับหรือนะครับกรณีของ ตอนนี้ข่าวนี้หายไปแล้วนะครับก็คือ มีนักศึกษานะครับในสหรัฐอเมริการู้สึกจะมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับ แบกไอ้ฟูกที่นอนนะครับเดินในมหาลัยเพื่อที่จะบอกว่า
ค่ะ
ตอนนั้นเป็นกระแสมีทูใช่ไหมคือฉันนี่แหละที่โดนด้วยคนหนึ่งนะครับก็คือถูกละเมิดทางเพศ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับประจานการที่ตัวเองเนี่ย คือประจานการที่ สังคมในมหาวิทยาลัยเนี่ยเกิดการละเมิดทางเพศแล้วเขาเองเป็นเหยื่อ มันไม่มีใครไปทำด้วยเขาทำทุกเมื่อเชื่อวันผมว่านั่นคือการยืนยันถึงตัวตนของ การที่เรามีสิทธิ์นะครับการยืนยันสิทธิ์ของเราการยืนยันของตัวตนของเราการยืนยันถึงความคิดความอ่านของเรานะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับแล้วมีโอกาสเมื่อไหร่นะผมคิดว่าเพื่อ
ค่ะ
คือเพื่อนฝูงพี่น้องเนี่ยนะครับอย่างวันนี้นะฮะทุกคนพอรู้ข่าวก็มากันเพราะว่าก็อยากจะมาแสดงตัวตนของตัวเองนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญในอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ถามผมว่าสิ่งเหล่านี้มันควรเกิดขึ้นไหมนะฮะหมายถึงว่าไอ้ การที่ ผู้ต้องขังทางการเมืองเหล่านี้นะครับมันสมควรที่จะมีไหมมันไม่สมควรที่มีตั้งแต่ต้นนะครับ
ค่ะ
การมาพูดถึงการไม่ให้สิทธิประกันตัวนะครับการบอกว่าไม่มีเหตุให้ต้องเปลี่ยนแปลงใดๆอะไรต่ออะไรมันไม่มีเหตุให้ต้องขังตั้งแต่ต้นหรือเปล่า
อืม
มันไม่มีเหตุให้ต้องขังตั้งแต่ต้นนะคุณจะบอกว่าโอ๊ยคดีมีอะไรมีโทษสูงอะไรต่ออะไรแต่เขา ยังไม่ได้รับการตัดสินแล้วเขาก็อาจจะไม่ได้ต้องโทษก็ได้นี่
อืม
นะครับเขาก็อาจจะไม่ได้ต้องโทษก็ได้นะครับและทุกวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร คือ พวกคุณกำลังทำให้นะครับสถาบันทางการเมืองสถาบันหนึ่ง กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะกลายเป็นสิ่งที่
อืม
คือแค่หายใจรถยังไม่ได้เลยนะครับ
อืม
กลายเป็นสิ่งที่แตะต้องไม่ได้กลายเป็นสิ่งที่พูดถึงก็ยังไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ล่าสุดมีมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งออกนะฮะประกาศออกมาบอกว่าห้ามพาดพิงถึงนะครับไม่ว่าจะในกรณีใดๆนะครับถ้างั้นเวลาคุณรับปริญญาก็ไม่ต้องไปพาดพิงถึงเขาสิ
เออ น่าสนใจ
คุณก็ไม่ต้องไปใช้งานเขา
ค่ะ
เวลาอยู่บนในห้องเรียนทำไมจะต้องมีรูปด้วยนั่นคือการพาดพิงถึงป่ะ
อืมอืมอืม
มันคือการพาดพิงถึงเหมือนกันนะครับ พาดพิงแต่ในทางที่คุณชอบคุณเอาพาดพิงเนี่ยถึงในทางที่ อาจจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์อาจจะได้เป็นการแสดงความคิดเห็นคุณไม่ชอบคุณไม่เอาอย่างนี้เหรอนะฮะแล้วกฎหมายที่ไหนรองรับนะฮะการพูดแบบนั้นนะครับหรือกฎหมายที่ไหนรองรับการปิดปากนะครับปิดกั้นทางความคิดลักษณะนั้นคุณคิดว่า มันเลยเถิดไปใหญ่นะครับถ้าเราปล่อยให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือในแบบนี้ก็คือมันจะค่อยๆบานปลายนะไอ้ พื้นที่เสรีภาพของประชาชนที่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติมากๆมันก็จะหดหายหดหายหดหายไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
อีก20 ปีข้างหน้าคุณ จะเห็นนะฮะคนรุ่นต่อไปนะฮะไม่เห็นคลิปตำรวจวิ่งเข้าไปจับกุมนะครับ คนที่ไปพ่น แค่พ่นตัวหนังสือไม่กี่ตัวนะครับบนกำแพงขาวๆนะครับ
อืมอืม ค่ะ
โอ้โหแบบกรูเข้าไปยังเป็นอาชญากรรมใหญ่โต มันจะเป็นเรื่องตลกมาก มันจะเป็นเรื่องที่เข้าใจไม่ได้เลยนะครับ
อืม
หลานผมไปเรียนมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับในประเทศไทยนี่แหละไม่บอกว่าที่ไหนนะครับ
ค่ะ
เขาไม่แต่งชุดนักศึกษากัน จนกระทั่งแบบไม่ไอการใส่ชุดนักศึกษานี่เป็นเรื่องที่เขาเข้าใจไม่ได้ต่อไป นะ
ค่ะ
พอมาในกรุงเทพนะเขากลับมาอยู่กรุงเทพทำไมยังมีมหาวิทยาลัยบางมหาวิทยาลัยทำไมยังใส่ชุดนักศึกษาอยู่มันคืออะไรไม่เข้าใจ
อืม
เข้าใจไม่ได้นะมันเป็นสิ่งที่ คือ มันเป็นสิ่งที่ แสดงให้เห็นถึงการ ทำเพดานให้มันต่ำลงต่ำลงนะครับถ้าเรายอมกับสิ่งเหล่านี้นะครับเพดานมันจะต่ำลงเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับคุณอาจจะ ลืมไปแล้วว่าคุณอยู่ในสภาพที่ไม่ต่างไปจากประเทศ เกาหลีเหนือครับ
อืมค่ะ
แค่นี้ครับ
ครบถ้วนมากนะคะเพราะว่าจริงๆอ่ะเมื่อกี้จะมีคำถามพ่วง